สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าพิธาเชื่อ บิ๊กตู่ยุบสภา ยี่สิบสี่ ธันวาคม ลั่นพร้อมสู้เลือกตั้ง จี้กกต.แบ่งเขตให้ชัด ที่อาคารอนาคตใหม่ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคก้าวไกล กล่าวถึงกรณีที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสจังหวัดน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ให้ความเห็นว่าจะมีการยุบสภาก่อนวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ว่าตนนั้นยังไม่เห็นข่าวในเรื่องนี้ แต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม จะเป็นระยะเวลา เก้าสิบ วัน ก่อนรัฐบาลครบวาระ ซึ่งสสหลายคนอาจจะย้ายพรรคก่อนวันได้ จึงเป็นสมมติฐานที่มีความเป็นไปได้ว่าจะเกิดการยุบสภาก่อนที่จะมีการย้ายพรรค หรือการซักฟอกตัวเอง ก่อนที่จะหาสังกัดสู้ศึกเลือกตั้ง เมื่อถามว่าพรรคก้าวไกลมีการเตรียมตัวในการเลือกตั้ง และปัญหางูเห่าที่จะย้ายพรรคหรือไม่ คุณพิธากล่าวว่าเรื่องการยุบสภานั้นมีมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งมี เพราะการรักษาอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ไม่ราบรื่นอย่างที่ทุกคนทราบดี ฉะนั้นพรรคก้าวไกลมีการเตรียมตัวไม่ว่าจะเป็นว่าที่ผู้สมัครสส แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี และเราก็จะเร่งแถลงนโยบายให้มากขึ้น รวมถึงการระดมทุนที่ถูกกฎหมายเพื่อจะมีทรัพยากรในการเลือกตั้ง ส่วนเรื่องของงูเห่าของพรรคคงจะไม่มีปัญหา พิธากล่าวว่าสิ่งที่กังวลหากมีการยุบสภาคือความยุติธรรมในการเลือกตั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแบ่งเขตเลือกตั้ง จึงอยากขอสื่อสารไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ถึงความชัดเจนในการแบ่งเขตในแต่ละจังหวัดจาก สามร้อยห้าสิบ เขตเป็น สี่ร้อย เขต กกต.ควรจะบอกให้ชัดเจนว่าการแบ่งเขตจะออกมาอย่างไร ซึ่งจะทำให้การหาเสียงราบรื่น และผลประโยชน์จะไปตกที่ประชาชนเพราะจะได้รู้จักกับว่าที่ผู้สมัครสสของแต่ละพรรค แต่หากกกต.ยังประวิงเวลาหรือทำให้ช้าออกไปเรื่อยๆ ก็จะทำให้ความชัดเจนในการหาเสียงมันไปได้ลำบาก ความคืบหน้าล่าสุด บิ๊กตู่ปิดห้องถกสามปอ หลังลือยุบสภา โวผู้นำหลายประเทศ ตอบรับร่วมประชุมเอเปก เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสิบนาที สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ตึกสันติไมตรี วงเล็บ หลังนอก ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการระดับชาติ เพื่อเตรียมการจัดประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปก และการประชุมที่เกี่ยวข้อง ซึ่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดประชุมเอเปก โดยวาระเรื่องการตอบรับเข้าร่วมของผู้นำเขตเศรษฐกิจพิเศษ และผู้แทนองค์การระหว่างประเทศกำหนดการประชุมผู้นำเอเปกและประเด็นหารือของผู้นำเรื่องพิธีการต่างๆและการประชาสัมพันธ์รวมถึงการรักษาความปลอดภัยและการจราจรโดยมีคณะรัฐมนตรีผู้บัญชาการเหล่าทัพผู้ว่ากรุงเทพและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าวันนี้เราทำความเข้าใจและทบทวนรายละเอียดการจัดงานเพื่อติดตามสถานการณ์ให้ทันเนื่องจากมีหลายประเทศหลายกลุ่มเดินทางเข้าร่วมประชุมรวมถึงแขกที่จะมาเยือนอย่างเป็นทางการด้วย ขณะที่ช่วงเช้านั้นได้มีการหารือกับรองนายกรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องถึงความคืบหน้าการประสานงานการหารือประเด็นต่างๆถือเป็นเรื่องน่ายินดีที่หลายผู้นำนั้นตอบรับจะมาเข้าร่วมการประชุมดังนั้นต้องหารือเรื่องของพิธีการต้อนรับการรักษาความปลอดภัยและลำดับขั้นตอนการประชุมรวมถึงการเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างไรก็ตามตนต้องเข้าร่วมการประชุมอาเซียนซัมมิตที่ประเทศกัมพูชาก่อนประชุมเอเปกเป็นเวลาสี่วันด้วย ในช่วงเช้าที่ตึกไทยคู่ฟ้านายกรัฐมนตรีได้หารือเตรียมข้อมูลความพร้อมจัดประชุมเอเปกกับเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศและสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.ทั้งนี้น่าสังเกตว่าการประชุมในครั้งนี้เดิมจะเริ่มในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีแต่ได้เลื่อนเวลาการประชุมออกไปโดยประชุมเวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีเนื่องจากก่อนการประชุมนั้นพลเอกประยุทธ์ได้พูดคุยเป็นการส่วนตัวกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีที่ห้องรับรองสีเหลืองท่ามกลางกระแสข่าวยุบสภาหลังเสร็จสิ้นการประชุมเอเปกขณะที่นายวิษณุเครืองามเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ด้วยถือเป็นการกลับมาปฏิบัติหน้าที่วันแรกหลังจากพักรักษาอาการป่วยนานหนึ่งเดือนความคืบหน้าล่าสุดหมอชลน่านเชื่อรัฐบาลยุบสภาก่อนครบวาระหลังทุ่มงบซื้อใจประชาชนผู้มีอำนาจได้ประโยชน์ ความคืบหน้านายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีระบุรัฐบาลอาจยุบสภาวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมว่าวันดังกล่าวเป็นระยะเวลา เก้าสิบ วันก่อนรัฐบาลครบวาระซึ่งสสหลายคนอาจย้ายพรรคกันก่อนวันดังกล่าว แล้วอาจจะส่งผลกระทบถึงการตัดสินใจยุบสภาของนายกได้ หากจัดการเรื่องการย้ายพรรคเสร็จ ส่วนตัวคิดว่า ถึงอย่างไรรัฐบาลจะยุบสภาก่อนครบวาระเพราะผู้มีอำนาจ อาจจะได้ประโยชน์สูงสุดเช่นหากยังไม่มีกฎหมายเลือกตั้งก็จะรักษาการได้ยาวกรณีมีกฎหมายเลือกตั้งเขาจะสามารถคุมจังหวะจัดการเรื่องการย้ายพรรคของสสและเตรียมความพร้อมสำหรับพรรคการเมืองของตัวเองได้มากกว่าใคร อีกทั้งยังเป็นการลดแรงกดดันของประชาชนที่เรียกร้องให้มีการเลือกตั้ง เมื่อถามว่าเวลาที่เหลืออยู่ของรัฐบาลคิดว่าจะมีมาตรการอะไรออกมาซื้อใจประชาชนก่อนการเลือกตั้งหรือไม่ นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าตอนนี้รัฐบาลทำแล้วโดยใช้งบประมาณแผ่นดินในการให้ของขวัญปีใหม่สั่งการให้หน่วยงานต่างๆเตรียมงานไว้เช่นการขึ้นทะเบียนบัตรคนจน ยี่สิบสาม ล้านใบ โครงการลดแลกแจกแถมเริ่มขยับ การอนุมัติแผนงานไตรมาสแรกเริ่มขยับ ถ้าทำเสร็จนะก็ถือว่าพร้อมยุบสภาได้เขาคงอยากอยู่ให้ยาวที่สุดแต่เมื่อทานกระแสไม่ไหวไม่ได้ก็จะยุบช่วงที่ได้เปรียบหลังจากออกมาตรการไปแล้ว เมื่อถามถึงความพร้อมของพรรคเพื่อไทยในการเตรียมการเลือกตั้งนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าเราเตรียมพร้อมในการเข้าสู่การเลือกตั้งแล้วทั้งเรื่องของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเรื่องของการประกาศนโยบายและทำงานในพื้นที่อย่างเข้มข้น ขอเพียงรัฐบาลคืนอำนาจให้กับประชาชนเท่านั้นเองทั้งนี้หากรัฐบาลมีสัญญาณยุบสภาเมื่อไหร่เราจะประกาศแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยทันทีสามรายตามหลักเกณฑ์ของพรรคขอให้ประชาชนรอรายชื่อที่เราจะประกาศ รับรองว่าเป็นที่ยอมรับของประชาชนอย่างแน่นอน ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองสัญญาณไตรรงค์สุวรรณคีรีชี้ทิศทางประยุทธ์จันทร์โอชา การเคลื่อนไหวของนายไตรรงค์สุวรรณคีรีด้วยการลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์คือการส่งสัญญาณอันแหลมคมอย่างหนึ่งในทางการเมือง เตือนให้รับรู้ว่าทิศทางการเมืองก่อนการเลือกตั้งในปี สองห้าหกหก นั้น จะดำเนินไปอย่างไร ที่สำคัญคือทิศทางของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา น่าสังเกตว่ายิ่งกัปปิยะโวหารจากพรรคเพื่อไทยแสดงการขานรับความร่วมมือกับพรรคพลังประชารัฐและกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกระหึ่มขึ้นเพียงใด ยิ่งทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจำเป็นต้องเร่งการตัดสินใจมากเพียงนั้น และตัวละครหนึ่งซึ่งเล่นบทนี้คือนายไตรรงค์สุวรรณคีรี แม้ในระยะนี้จะยังไม่มีความแจ่มชัดจากตัวของนายไตรรงค์สุวรรณคีรีแต่การใบ้ออกมาจากภายในพรรคประชาธิปัตย์ก็เท่ากับเป็นเบาะแสอย่างสำคัญ เส้นทางของนายไตรรงค์สุวรรณคีรีนั้นก็เป็นเช่นเดียวกันกับเส้นทางของนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค เป็นเส้นทางที่จะร่วมกับพรรครวมไทยสร้างชาติ หากเมื่อใดนายไตรรงค์สุวรรณคีรี ลงหลักปักฐานอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติอยู่กับนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค นั่นเท่ากับว่าถึงเวลาเมื่อนั้นสำหรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คำถามอยู่ที่ว่าจะจัดการความสัมพันธ์กับพรรคพลังประชารัฐและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอย่างไร แต่ละก้าวย่างไม่ว่าจะมาจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ว่าจะมาจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจึงเป็นเส้นแบ่ง อันเป็นจุดตัดอย่างสำคัญในทางการเมืองถ้ากับชี้ชัดย้อนกลับไปยังปมแห่งรัฐประหารเดือนกันยายน สองห้าสี่เก้า ประสานเข้ากับปมแห่งรัฐประหารเดือนพฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด อีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คือทั้งหมดนี้จะยังอยู่ในพื้นที่แห่งกลยุทธ์ลับลวงประสานกับพรางในทางการเมืองอีกไม่นานสำหรับสามปอ คล้ายกับการตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อประสานเข้ากับการตัดสินใจของนายไตรรงค์สุวรรณคีรี จะสะท้อนจุดตัดใหม่ทางการเมืองถามว่านี่คือก้าวย่างอันเป็นการเมืองแบบใหม่หรือไม่ เมื่อมองไปยังนายไตรรงค์สุวรรณคีรีมองไปยังนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคมองไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่คือวงจรอันสะท้อนการเมืองเก่าอย่างเด่นชัดอีกครั้ง